อ่ะต่อ
โอ้ยดอกมันกำลังมันขัดจิตกูมากแล้วเสร็จแล้ว
เออ
อ่ะถึงไหนนะพี่เบิร์ดปวดท้องพี่ปวดท้องพี่ปวดขี้ก็ปวดปวดหายหายว่ะเราก็ไม่เคยเนาะเราก็พอพยาบาลอ่ะพอพยาบาลกลับสู่สุขภาพไอ้สู่สู่สู่สภาพเดิม
อ่ะปวดท้องเหมือนปวดขี้ เออเออ เออ สุดสุคติ
<laughs> กลับสู่สภาพเดิมเข้ามาก็เริ่มไอ้นี่ละสลวนแล้วอีนี่เริ่มแบบ
เออ เออ สลวน
เออเริ่มสะบัดสลวนพยาบาลแล้ว คุณพยาบาลคะปวดฉี่ค่ะคุณพยาบาลพยาบาลก็เอาอีถาดอะมาลองลองลองก้นเว้ยเออแล้วลองก้นเสร็จ
เออ อีถาดฟ้า
อีถาดอะไรอะถาดสังกะสีเย็นตูดอีดอกถาดฟ้าเฮียอะไรถาดสังกะสีถาดสแตนเลสเอามาลองตูดแล้วก็เย็นตูด
เออเออ เออสแตนเลสสังกะสี สังกะสี
เออสแตนเลส
สังกะสี
พูดผิดพูดผิดเออแล้วก็มาลองตูดอีดอกเย็นก็เย็นอะฉี่ไม่ออก
เออ
อ่ะพอฉี่ไม่ออกเสร็จพยาบาลคะฉี่ไม่ออกค่ะ
เออ
นางก็มาดึงออก
เออ
สักพักหนึ่งพยาบาลคะปวดอึ
ปวดขี้
พยาบาลคะปวดอึค่ะก็มาสอดตูดอีกสอดเป็นเป็นสิบสิบรอบก็ไม่ออกพยาบาลก็คงอีดอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบว่าเออนางก็คงด้วยด้วยจรรยาบรรณเนาะ
เออ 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 อืมก็ต้องทำ
เออเสร็จ ก็ต้องทำเสร็จน้ำค่ำก็ยังไม่แตกเออจนสุดท้ายประมาณแบบค่ำแล้วแหละเพราะแกแกคลอดประมาณตอนกลางคืนค่ำๆอะไรอย่างนี้ก็อ่าหมอก็น่าจะสติกลับมาแล้วล่ะก็เข้าโรงพยาบาลได้แหละอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ อืม นัดเช้าอีดอกมา
นะเออนะเช้า
มาทุ่มหนึ่งอย่างงี้
เออฉันมาตั้งแต่แปดโมงเออแล้วก็จนประมาณอ่ะค่ำ
เออ บอกว่าบอกฝากบอกหมอสิบอกว่าถ้าเกิดหมอนัด
บอกชื่อหมอด้วยไหมไม่เอาอ่ะ
บอกถ้าเกิดหมอนัดเย็นน่ะหนูก็ไม่ต้องนั่งสองแถว
เออ
ผัวก็มาส่ง
เออผัวมาส่งหรือพี่ชายขับรถมาส่งที่บ้านมีรถเก๋ง
เออ
เสร็จเออเสร็จแล้วก็อ่าพอหมอก็สั่งพยาบาลมาว่า <coughs> ให้มาเจาะเว้ยเจาะน้ำค่ำ
เออ เออ อุ้ยเหรอกล้วยจังเลยอ่ะ
โอ้ยมันอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนี่เป็นประสบการณ์ใครที่ไม่เคยก็เคยซะนะ
เออก็รู้ไว้วะ
ก็รู้ซะนะ
เออ
ก็เออเขาก็เดินมาถึงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเออคุณหมอบอกว่าให้มาเจาะคือน้ำน้ำค่ำถุงน้ำค่ำยังไม่แตกคุณหมอให้มาเจาะนะคะ
อ่ะ เออ เจาะเลยดีไม่โดนหัวกูอีดอก
เจาะ อ๋อหัวแค่เหรอ
หัวเนี่ยที่อยู่ในรูนั้นน่ะ
บ้าเขาก็มีวิธีเจาะเนาะเออเขาก็เขาก็เจาะว่ะพอเจาะปุ๊บอีดอกมันเป็น
เออ
feel ที่แบบน้ำค่ำ
มันจะพรวดออกมาเลย
ปลุมันปลุออกมาเลยมันปลุออกมาเลยเหมือนลูกโป่งที่น้ำแน่นๆแล้วแบบว่าเจาะแล้วปลุออกมาอย่างเงี้ยอุ้ยมันเป็นอะไรตื่นเต้นแบบมันไม่เคยเนาะเออก็พอปลุออกมาปุ๊บรู้เลยอะเขาเอาถาดมาลองรู้เลยว่าน้ำค่ำแตกแล้วหลังจากน้ำค่ำแตกนี่ปวดเริ่มปวดแล้วค่ะ
เออ เออ เออเออ เออเออเออ เออ อืม อืม ปวดแล้วเพราะว่าต้องคลอดแล้ว
ปวดแล้วต้องคลอดแล้วก็เลย
ถึงเวละ
อ่าใช่ก็เลยขึ้นเขียงค่ะเขาก็พามาขึ้นเขียงเลยค่ะ
อืม
เราก็จะเล่าเรื่องตอนคลอดลูกให้เล่าไหม
เล่า
เออตอนคลอดลูก
เออต่อต่อไป
<laughs>
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken.